บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ คลิปที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
คำแปล วงเล็บเปิด ถึงแม้จะมีสัญญาณอันชัดแจ้งมา แสดงถึงความเป็นหนึ่งของอัลเลาะห์แล้วก็ตาม วงเล็บปิด ในหมู่มนุษย์ ก็ยังมีผู้ยึดเอาสิ่งอื่นเป็นที่เทียบเคียงกับอัลเลาะห์ และพวกเขารักมันเหมือนกับความรักที่พวกเขาจะต้องมีต่ออัลเลาะห์ ในขณะที่ผู้ศรัทธานั้นมีความรักในอัลเลาะห์มากกว่าถ้าหากบรรดาผู้ที่ละเมิดเหล่านี้ได้เห็นการลงโทษต่อหน้าเขา พวกเขาจะตระหนักว่าอำนาจทั้งปวงนั้นเป็นของอัลเลาะห์ และอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงเข้มงวดในการลงโทษ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งหกสามของประโยคที่ว่า วงเล็บเปิด ถึงแม้จะมีสัญญาณอันชัดแจ้งมาแสดงถึงความเป็นหนึ่งของอัลเลาะห์แล้วก็ตาม วงเล็บปิด ในหมู่มนุษย์ก็ยังมีผู้ยึดเอาสิ่งอื่นเป็นที่เทียบเคียงกับอัลเลาะห์ อรรถาธิบายว่า ในหมู่มนุษย์ ก็ยังมีผู้ยึดเอาสิ่งอื่นเป็นที่เทียบเคียงกับอัลเลาะห์ หมายถึง พวกเขาได้เอาคุณสมบัติและอำนาจเฉพาะบางอย่างของอัลเลาะห์ไปให้กับสิ่งอื่น และเอาสิทธิเฉพาะของพระองค์บางส่วน หรือทั้งหมด ไปให้แก่พระเจ้าจอมปลอม ตัวอย่างเช่น ถึงแม้ว่าอัลเลาะห์เท่านั้น ที่มีอำนาจควบคุมพลังแห่งธรรมชาติทุกอย่าง และมีอำนาจที่จะตอบสนองความต้องการของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และทรงมีอำนาจที่จะได้ยินคำวิงวอน และถึงแม้พระองค์เท่านั้น ที่รู้ทุกสรรพสิ่งทั้งที่เปิดเผยหรือซ่อนเร้น จนถึงขนาดนี้แล้ว เขาก็ยังวิงวอนขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือนำเอาคุณสมบัติดังกล่าวของอัลเลาะห์ไปให้แก่สิ่งอื่นนอกไปจากอัลเลาะห์ นั่นก็คือ การตั้งสิ่งอื่นขึ้นมาเคียงคู่อยู่ในฐานะเดียวกับพระองค์ นี่ก็เช่นกัน มันเป็นสิทธิโดยเฉพาะของอัลเลาะห์ ที่บ่าวของพระองค์จะต้องยอมรับพระองค์ว่า ทรงเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด จะต้องก้มกราบสักการะพระองค์ และจะต้องเกรงกลัวพระองค์ทั้งในที่ลับและในที่เปิดเผย แต่เนื่องจากพวกเขา ได้เอาสิทธิ์อันนี้ทั้งหมดหรือบางส่วนไปให้สิ่งอื่นนอกไปจากอัลเลาะห์ การทำเช่นนี้ก็เท่ากับเขากำลังตั้งสิ่งอื่นขึ้นมาเทียบเคียงพระองค์ อัลเลาะห์เท่านั้น ที่มีสิทธิ์จะกำหนดว่า อะไรเป็นที่อนุมัติ และอะไรเป็นที่ต้องห้าม อะไรที่สะอาด และอะไรที่ไม่สะอาด พระองค์เท่านั้น ที่มีอำนาจที่จะกำหนดสิทธิและหน้าที่ของผู้ที่อยู่ภายใต้อำนาจของพระองค์ ตลอดจนออกคำสั่งใช้ และคำสั่งห้ามพวกเขา ดังนั้นใครก็ตามที่โอหัง ถือว่าตัวเองมีสิทธิ์เหล่านี้ ก็เป็นผู้ทำชีริก หรือตั้งตัวเองเป็นภาคีเทียบเคียงพระเจ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือ พระองค์เท่านั้นที่สมควรจะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด และในฐานะที่เป็นผู้ที่อยู่ใต้อำนาจของพระองค์ มนุษย์จะต้องถือว่าคำบัญชาของพระองค์เป็นที่สิ้นสุด และจะต้องหันไปยังพระองค์เพื่อทางนำ ดังนั้น ใครที่เอาสิทธิ์เหล่านี้ไปให้ผู้อื่นนอกไปจากอัลเลาะห์ เขาผู้นั้น ก็ตั้งสิ่งอื่นเป็นภาคีเทียบเคียงพระองค์ ในทำนองเดียวกัน สถาบัน หรือบุคคลใดที่อ้างว่าตัวเองมีคุณสมบัติหรือมีสิทธิ์เหล่านี้ หรือต้องการให้คนอื่นมอบสิทธิ์เหล่านี้ให้แก่ตน ก็ถือว่าสถาบัน หรือบุคคลเหล่านั้น ตั้งภาคีเทียบเคียงพระองค์ ไม่ว่าพวกเราจะอ้างความเป็นพระเจ้าออกมาอย่างเป็นทางการหรือไม่ก็ตาม อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งหกสี่ของประโยคที่ว่า และพวกเขารักมัน เหมือนกับความรักที่พวกเขาจะต้องมีต่ออัลเลาะห์ ในขณะที่ผู้ศรัทธานั้นมีความรักในอัลเลาะห์มากกว่า อรรถาธิบายว่า คนที่มีความศรัทธาในอัลเลาะห์นั้น จะต้องเห็นเจตนารมณ์ของพระองค์ มีความสำคัญกว่าเจตนารมณ์ของตนเองหรือของคนอื่น และจะต้องถนอมความรู้สึกนี้ไว้ ให้พร้อมที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเจตนารมณ์ของพระองค์ จบอายะที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ